油売ってやんと掃除しなさい。
โอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I Love Japanese My Desk
I love Japanese. 和歌子です。
วันนี้นะคะเราจะมาสอนคำว่า
อู้
ในภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ อู้นะ เช่นอู้งานอะไรอย่างงี้เนาะ รู้จักไหมคะ
รู้จักค่ะ
เคยอู้ไหมคะ
ค่ะเคยค่ะ
<laughs> ภาษาญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันนะคะคำว่าอู้ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า
油を売る。
อาบุระโออุรุมาดูความหมายแต่ละตัวดีกว่าอาบุระแปลว่า น้ำมันอุรุแปลว่า ขายนี่เอง โอเค เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะคะอาบุระอุรุนะคะ ถ้าเราจะบอกว่ากำลังอู้อยู่จะพูดว่ายังไงคะ
油を売っている。
อาบุระโออุเตรุเตรุกำลังขายน้ำมันอยู่หรือกำลังอู้อยู่นี่เอง ถ้าเราอยากจะบอกว่าอย่าอู้สิ
油を売ってないで。บลาบลาบลา
ใช่ใช่ใช่นะคะจุดๆอาบุระอุเตไนเดเราจะไม่ใช้ว่าอุระไนเดเพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าจะอย่าจะอู้สิใช่ไหมเหมือนเป็นอนาคตแปลกเราอยากจะบอกว่าอย่าอู้สิแบบเห็นว่ากำลังทำอยู่ก็เลยใช้เป็นรูปที่กำลังทำอยู่นะคะรูปปัจจุบันคืออาบุระอุเตไนเดอาบุระอุเตไนเด วากาโกจังเป็นคนคันไซใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็จะมีภาษาคันไซด้วยใช่ไหมคะพูดยังไงคะที่บ้านพูดยังไงคะ
ใช่ คุณแม่บอกว่า油売ってやんと掃除しなさい。
โอ้โห
油売ってやんとค่ะやんと
อุเตยังโต
やんと
ยันโตมาจากอุเตไนเด
売ってないで売ってやんとค่ะ
อุเตยันโตอาบุระอุเตยันโต
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็ตื่น
掃除しなさい。勉強しなさい。
โซจิชินาไซก็คือให้ทำความสะอาดใช่ไหมเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีเมดไม่มีแม่บ้านต้องทำเอง
ใช่ค่ะ
ก็บอกว่าโซจิชินาไซ
掃除しなさい。
เบงเคียวชินาไซ
勉強しなさい。
แถมอีกประโยคนึงประโยคสุดท้ายนะคะนั่นก็คือประโยคที่ว่า
油売ってる暇があったら勉強しなさい。
ถ้ามีเวลาว่างมัวแต่มาอู้เนี่ยก็เรียนหนังสือซะ คุณแม่พูดกับลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะขอชัดๆชัดๆอีกรอบค่ะ
油売ってる暇があったら勉強しなさい。
สังเกตว่าเป็นภาษาสำเนียงคันไซใช่ไหมอาบุระนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นคนคันโตก็จะพูดอาบุระ
油
เนี่ยก็จะติดสำเนียงคันไซนิดนึงนะคะอาบุระอาบุระ
油ใช่ค่ะ
ก็แล้วแต่นะคะโอเคก็อย่าลืมไปฝึกฝนกันนะคะ
それではまたね。
จ้าเน วันนี้เราจะมาสอนคำว่าขี้หึงในภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ
今日勉強するのは焼きもち焼きです。
วากาโกจังขี้หึงไหม